สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่องกระท่อมศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา ฉีดบำรุงต้นกระท่อมที่เราได้ทำการตัดยอดไว้แล้วนะฮะ แล้วก็ ใช้ บำรุงราก แล้วก็ ต้นนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้เพื่อนๆดูกัน2แบบนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพามาดูอุปกรณ์ก่อนนะฮะ แล้วหนึ่งก็มีถังฉีดยานะฮะ แล้วก็น้ำฝน แล้วก็ไข่เป็ด2ฟองนะครับ แล้วก็มีกะปิ แล้วก็ผง ปรุงรสนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง1ขวดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะว่าผสมอะไรยังไงมั่ง เนี่ยนะฮะ ผมก็จะใช้เป็นไข่เป็ดนะฮะ ไข่เป็ดก็จะมีความคาวเยอะกว่าไข่ไก่นะฮะ เดี๋ยวเราก็ตีไปเลยนะฮะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะฮะ เพื่อนๆก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะฮะ ใส่ประมาณเท่านี้นะฮะ1ช้อนนะฮะ ผมก็ได้แบ่งมา เพื่อนๆก็คนไปเลยฮะ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปในน้ำกันนะฮะ อันนี้เราก็จะทำเป็น2แบบนะฮะ แบบราดโคนต้นแล้วก็ ฉีดต้นนะฮะ ให้เขาแตกยอดใหม่เป็นพุ่มนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ใส่ไข่ลงไปนะฮะ ใส่ไข่เป็ดลงไป อันนี้เหลือไว้หน่อยนึงนะฮะ ผมก็จะเอาไม้คนเลย เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมก็ จะเอาใส่เครื่องพ่นนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้คือสูตรฉีดพ่นนะฮะ เราก็ใส่ไปในถัง ที่เราจะฉีดนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาดู สูตรเร่งรากที่เราจะใช้ราดโคนต้นกันนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็น กะปินะฮะ เพื่อนๆก็เอาใส่ลงไปในไข่เลยฮะ นี่ฮะ เพื่อนๆก็ บี้ไปแล้วฮะ อันนี้เราจะใช้ราดโคนต้นนะฮะ เนี่ยเราก็ใส่น้ำมันจะได้ง่ายๆหน่อย เราก็บี้ให้กะปิเขา แตกตัว นะครับ ส่วนเปลือกไข่เราก็ ไม่ต้องทิ้งนะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่ ลงไปเลยในถังนี้ เราก็บี้ บี้เลยฮะ แล้วก็จะใส่ ไข่แล้วก็กะปิที่เรา บี้ลงไปนะฮะ เราก็ลองเอามือกวนดูนะฮะ ว่า กะปิละลายดีไหมฮะ สูตรนี้ผมก็จะใช้ลดเวลาที่ผม ตัดยอดต้นกระท่อมไปนะฮะแบบตัดโล้นเลยนะฮะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปราด ต้นเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะ เพื่อนๆก็ราดได้เลย เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราก็ จะทำการ ฉีด พ่นบำรุงกันนะฮะ เนี่ยนะเพื่อนๆราดตรงนี้ได้เลยครับตรงโคนต้น นี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ฉีดต้นบำรุงนะฮะให้เขาแตกยอดใหม่ เป็นพุ่มนะฮะ นี่นะฮะ เพื่อนๆก็ฉีดพ่นไปประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยว1 เดือนเรามาดูกันใหม่นะฮะว่า เขาจะแตกเป็นพุ่มสวยหรือเปล่านะฮะ เนี่ยนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจำกันไว้ให้ดีๆนะฮะ เนี่ยนะ เดี๋ยว1 เดือนเรามาดูกันนะฮะ ว่าจะแตกเป็นพุ่มสวยหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัว ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ฉีดพ่นบำรุงใบที่เหลือให้หมดนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป ดีๆสอนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันอีกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณครับ